ทุกคนนี่เลยครับ ต้องยกให้เขาเป็นสินค้าแห่งปี เคยเป็นไหมครับ นอนไม่หลับหรือตื่นกลางดึก ตื่นมาแล้วก็หลับต่อไม่ได้ เครียดปวดตึงกล้ามเนื้อใจสั่นครับ นี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายของพวกเราเนี่ยกำลังขาดแมกนีเซียม แมกนีเซียมเป็นแร่ธาตุที่สำคัญมากต่อร่างกาย แต่หลายคนขาดตัวแมกนีเซียมนี่เขาจะทำปฏิกิริยาเคมีในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นช่วยให้ระบบประสาท และกล้ามเนื้อทำงานอย่างปกติ ควบคุมการเต้นของหัวใจลดความเครียด และช่วยให้การนอนหลับเนี่ยได้สบาย แล้วก็คุณผู้หญิงอีกครับทุกคน เวลาช่วงรอบเดือนจะมาจะมีภาวะหงุดหงิดฮอร์โมนในร่างกายไม่ปกติ แมกนีเซียมมีส่วนช่วยเรื่องนี้ครับ แล้วคนที่เป็นไมเกรน แมกนีเซียมช่วยให้ความถี่ของการปวดน้อยลง ใน หนึ่ง เม็ดมีปริมาณแมกนีเซียมสูงถึง สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม และยังไม่พอครับ ยังเติมวิตามิน บี รวม ซึ่งช่วยให้ลดความเครียดฟื้นฟูระบบประสาท แมกนีเซียมของกิฟฟารีนนะครับ ดูดซึมดีไม่มีผลข้างเคียงไม่ระคายเคืองต่อกระเพาะอาหาร เพราะการนอนที่ดีคือจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี มามีความสุขไปด้วยกันกับแมกนีเซียมของกิฟฟารีน